สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคย หลังจากเมื่อวานนี้ยังชั่งน้ำหนักไม่เสร็จ รอเจ้าเสี่ยวอ้าย เจ้าเสี่ยวอ้ายอยู่ไหนอะ น้ำหนักของเจ้าส้มสองตัวก็จะไล่เลี่ยกันนะ ประมาณ 5 โล 7 5 โล 8 ส่วนของเอิร์ธก็คือ 4 โลเป๊ะเลย คือแบบพวกเราก็นั่งรอเนาะ เจ้าเสี่ยวอ้ายไม่มาหาสักทีเลย อ้ายไม่มายังไงก็ไม่มา สามตัวที่อยู่ข้างล่างและหนึ่งตัวที่เรียกอยู่ข้างหน้านี้ เอ้า เจ้าเสี่ยวไป๋ เจ้าเสี่ยวไป๋มันเห็นไร อยู่ๆก็ถอยเนาะ และสิ่งที่เรารอคอยก็มาถึงค่ะ เมื่อเขาโดดขึ้นมาบนเตียงเอง โอ้โห ข้างบนเตียงก็คือวุ่นวายมะยุมมะยามาก เดินเหมือนสวนสนามยังไงก็ไม่รู้ มา น้ำหนักเธอจะอยู่ที่เท่าไหร่ มันคือเท่าใดแล้วนี่นะ แนมบ่เห็นเลย ฟังจากเสียงตัวเองพูดในคลิปประมาณ 4 โล 3 ขีด ฮะ อ้ายมันหนักขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือผลสรุปของน้ำหนักตามนี้เลย แหม พวกแกก็ใช้ชีวิตดีเกิน คุณผู้ชม แมวบ้านฉันคือขยันกลิ้งมากค่ะ โดยเฉพาะที่ไหนเปื้อนๆนะ พร้อมใจกันกลิ้ง สามตัวยังไม่หมดนะ เจ้าเสี่ยวไป๋อยู่ตรงนู้น คุณผู้ชมก็โฟกัสเอานะว่าตัวไหนกลิ้งแบบไหน ในขณะนั้นน้องไป๋แกก็ปลีกวิเวกเกิน ถ้าเกิดวัดอยู่ใกล้ๆบ้าน น่าจะเดินเข้าวัดได้แหละ ติดอย่างเดียว ถ้าเกิดแมวเป็นแมว เฮ้ย ถ้าเกิดแมวเป็นคนนี่ ฉันว่าน่าจะเป็นสายลับได้ดีด้วย ดูสิ ท่าทางคล่องแคล่วว่องไวเหลือเกิน การกลิ้งตัวของเขา นับวันยิ่งไกลไปเรื่อยๆเนาะ ด้วยความที่ว่าไม่มีหมาก็เดินไปได้เนาะ แต่ว่าอ้ายเขาเป็นห่วงไง เดินมาสักพักนึง เดี๋ยวขอทำความสะอาดตัวก่อนนะ เดี๋ยวเดินไปหา โอ้ นี่ไม่ใช่ว่าฉันจะได้กวาดทั้งถนนเลยเนี่ย แมวฉันก็คือทิ้งตัวทุกที่ แต่ว่าไอ้ตรงที่มันเปื้อนมันก็เปื้อนเปื้อนนะ แมวก็ชอบชอบเหมือนเจ้าตัวนี้เลย เจ้าเสี่ยว ดู ขี้ดงขี้ดิน เศษใบมงเศษใบไม้เต็มตัวเลย ไม่หยุดสักที แหม และไอ้ตัวที่นิ่งก็นิ่งเกิน ไม่มีความพอดีเลย กรุณาแบ่งความพอดีมาให้เจ้าเสี่ยวไป๋หน่อยเนาะ นู่นก็จะเดินดิ่งๆเข้าป่าไป เดี๋ยวไปตามไป๋ก่อนนะ พอไป๋พอเห็นนั่งแล้วก็มาดูไอ้เต้าตาม ไอ้เต้า ไอ้เต้าตาม ไอ้เต้าตามคืออะไรล่ะ เอาไก่ก็พอไก่ ไก่ทำแมวตื่นเลย จากบ้านมาถึงตรงนี้ถามว่ามันไกลไหม มันก็ไม่ได้ไกล แต่ถามว่าความปลอดภัยมีไหม อะ อย่างที่บอกแหละ ข้างๆบ้านตรงนู้นก็คือมีหมา แต่ว่าแมวก็น่าจะวิ่งเร็วอยู่ แต่คิดว่าน่าจะไม่เป็นปัญหา เพราะว่าเราจะไล่หมาแทนแมว บรรยากาศยามเย็นเมื่อวานนี้ก็คือดีมากค่ะ มีทั้งลม มีทั้งครึ้มเนาะ ตอนเช้ามีฝนตกนำใด ถ้าพูดตามความจริงนะแมวเขาไม่กล้ามาหรอกเนาะ ถ้าเกิดไม่มีเราพามาด้วยเนาะ แต่อันนี้คือเราก็มาอยู่กับเขาไงทุกคน ทุกคนอาจจะเป็นกังวล เฮ้ย ระวังแมวมากัดหมา แมวกัดหมา คือไม่ต้องกังวลค่ะ อันนี้แล่นมาเนี่ย อ๋อ อันนี้คือแล่นมาเอาข้าวไก่ แต่บางทีนี่มันไม่มีข้าวไก่ก็เลยแล่นกลับมา พอแล่นกลับมาเท่านั้นแหละ คือไม่ได้ไล่ใครนะ ก็คือเจ้าเสี่ยวไป๋ ไป๋ไปไหน ฉันไม่ได้ไล่แก เพราะหนุ่มน้อยของเราก็อ่อนไหวเกินเนาะ แค่วิ่งมา มา แล้วมาตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาครับคุณผู้ชม ที่ประจำของไป๋แล้วนะตรงนี้นั้น จำได้ไหมที่เจ้าเสี่ยวฟูกับเจ้าเสี่ยวไป๋ทะเลาะกันตอนนั้นนะ นี่คือแผลจากเล็บหรือจากแข้วของเขาวะเนี่ย นี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่แมวทะเลาะกันแล้วเกิดแผล คือเขาก็ตีกันหยอกล้อกันตามภาษาเขาเลยเนาะ อาจจะแบบไม่รู้ไงว่าต้องยั้งความแรงไว้สักแค่ไหน แมวที่บ้านจะเป็นพวกที่ไม่สู้แมวนะ ต่อให้เราอยู่บ้านตัวเองแต่ว่ามีเขามาหาเรื่อง ก็คือวิ่งหนีนะ ไม่ได้สู้นะทุกคน มันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ ข้อดีคือเขาไม่เจ็บตัว ข้อเสียก็คือเขาจะสู้ไม่เป็น แต่มันเก่งกับฉันมากค่ะ แผลเต็มแขนเลย เราจึงฝึกวิทยายุทธให้แมวอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่ได้ผลกับแมว ได้ผลกับทาสนี่แหละ โอ้ย ก็น่ารักกันสักขนาดนี้จะฝึกให้แมวเป็นนักรบหรือไง ลาไปกับความน่ารักตะมุตะมิเขานะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย